อีกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขายได้น้องสาวก่อน แล้วก็ไปหาดใหญ่ก็ไปเจอพี่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดตัวยังไงก่อนจั่วหัวยังไงเหมือนกับ
คือเขาก็เห็นหนูทำประกันถ่ายรูปเหมือนหน้าเฟซบุ๊กมีข้าวกินไหมวันนี้เดี๋ยวจากเนี้ยแวะไปกินข้าวอยากแวะแกบอกว่าอยากกินอะไรเดี๋ยวทำให้บอกอยากกินแกงส้ม
เลิศ แม้แต่ข้าวก็ยังฟรีเลยอะประกันนี่เปิดยังไงอะ
หนูก็ถามว่าช่วงนี้ทำไมย้ายมาอยู่ข้างนอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกก็บอกว่าแกก็ทำประกันไปเล่มนึงแล้วของของอะไรนะพี่มงไลท์
อ่า
Rabbit Care
และบิดแคร์ค่ะก็คืนนั้นหนูว่าเธอเนี่ยจะเกินวันที่สิบห้าแล้วเธอต้องทำก่อนเดี๋ยวฉันจะไม่ได้สองร้อย
ไอ้ยะ ท้าทายกันอีก
นางบอกได้ได้เธอเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วก็ทำคืนนั้นก็ส่งมาให้เลย
เออเลิศแล้วถึงสองร้อยนั้นได้ใครได้เรา
ได้หนู
<laughs> ลูกค้าน่ารักมากคือบางทีเขารักเราอะนะเขาก็ไม่อยากให้เราแพ้เราแพ้ไม่ได้เราชนะเพราะเธอ
ใช่
เราต้อง
แล้วเรานางก็ว่าดีเออฉันเป็นเคสแรกหรือเปล่าฉัน
ให้เกียรติเขา
support เธอนะอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเออเธอคือที่หนึ่งเลย
ไอ้ยะ นี่ เข้าใจอ่ะ